สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกช่องโจ้สองศรีทุกท่านนะครับสวัสดีสวัสดีครับผมสวัสดี สวัสดีค่ำคืนวันที่หกนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีค่ำคืนวันที่หกนะครับพรุ่งนี้เป็นวันที่เจ็ดนะครับก็จะมีหวยลาวนะครับพรุ่งนี้ก็จะมีหวยลาวแล้วก็หวยฮานอยสามฮานอยนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับวันนี้ เนี่ย วันนี้นะครับวันนี้ วันนี้ก็ถูกหวยกันทั้งกลุ่มนะครับหรือว่าทั้งกลุ่มนะครับนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมไปดู แป๊บนึง ไปดูผลก่อน ผลรางวัลนะครับเดี๋ยวก่อนอีกเครื่องหนึ่งดูอันนี้ นี่ครับ จริงๆผมไม่ได้เอามาลงนะครับเข้ามาแล้วเอ่อ สิบหกงวดติด หรือเปล่านะสิบหกงวดติดใช่สิบหกงวดนะครับงวดนี้เป็นงวดที่สิบเจ็ดหรือเปล่านะครับก็ผมก็ไม่เคยถูกยาวขนาดนี้เนาะ นี่ครับเข้าไปแล้วสิบห้างวด สิบหกงวดด้วย เพราะว่าผมไม่ได้ลงเมื่อวานนะเมื่อวานเป็นงวดที่สิบหกวันนี้เป็นงวดที่สิบเจ็ดหรือเปล่าครับใช่ไหม อืม เข้ามาแล้วสิบห้าสิบสี่สิบห้าสิบห้า สิบห้า งวดสิบห้าผมให้ไปอะไรไปเดี๋ยวก่อนนี่ผมดูอยู่นะแป๊บนึง สิบหกงวดดิ นี่ครับก็มีเลขเก้านะเมื่อวานวันก่อนที่เราเข้านะครับก็เป็น ก็เป็นงวดที่เอ่อสิบหกนะเมื่อวันนั้นนะแล้ววันนี้นะครับเป็นงวดที่สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ด นี่ครับสิบเจ็ดงวดแล้วนะครับเข้ามาแล้วสิบเจ็ดงวดอันนี้งวดสิบหกนะเดี๋ยวให้ดูสิบหก เออให้ดูงวดสิบเจ็ดวันนี้นะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวดู หวยออกนะครับหวยออกปั๊บปั๊บ นี่ครับมาแล้วครับนี่ครับ ก็นี่ครับ เอ่อผลรางวัลหวยพิเศษที่ผมให้ไปนะครับเดี๋ยวผมสรุปก่อนนะหวยพิเศษที่ผมให้ไปก็เป็น เอ่อแปดหกหนึ่งนะครับแล้วก็สี่สองนะครับ นี่ครับ ผมให้ไปรู้สึกว่าจะเป็นหกหนึ่งเนี่ยครับนี่ครับชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้ที่ผมให้ไปจริงๆผมจับสองชุดนะมีชุดแปดด้วยแต่ว่าผมเลือกที่จะเป็นชุดหนึ่งนะครับ ชุดชุดแปดสูตรเดิมก็ถือว่ากลับมานะครับแต่ว่าเป็นหลักร้อยนะครับแต่ว่าไม่เอานะครับนี่ครับ หกหนึ่งหนึ่งหกนะครับก็ถือว่าถูกนะครับยินดีกับยินดีกับทุกท่านนะครับส่วนสี่สองเป็นเลขทูบนะครับเนี่ยเลขทูบ เลขทูบนะครับที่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 ตะไข่ให้มานะครับเป็นเลขทูบนะครับ ส่วนฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติผมจับตัวนี้ให้นะครับจับสี่ สี่ทุกสี่นะครับยกเว้นสี่แปดโถเอ้ย ตัดสี่แปดออกนะครับหวยออกไปที่ หกหกสามนะครับแล้วก็สี่แปดล่างนะครับนี่ครับ ให้เด่นให้ให้เน้นแปด แปดบนนะครับนี่ครับไปรูดแปดนะครับก็เข้าไปที่สี่นะแต่ว่า เลขเลขจับนี่ผมจับไม่ถูกนะผมเจาะไม่ถูกเองก็ขอโทษขออภัยเพราะว่าเมื่อวานมันออกสี่แปดไปแล้วแปดสี่ไปแล้วผมก็เลย เอ๊ะตัดแปดสี่ทิ้งออกจริงๆนะครับ นี่ครับ อ่าทีนี้มาดูสุดท้ายนะครับสุดท้ายเป็นฮานอยทำเงินของเรานี่ครับฮานอยเงินเดือนของเรานะครับผมให้ไปเด่นเนี่ยครับผมให้เอาเก้ามารูดนะครับ มามาเจาะนะครับก็เข้าไปที่เก้าหนึ่งนะครับหวยออกไปที่ ห้า ห้าหนึ่งสี่แล้วก็เก้าหนึ่งนะครับ ยินดีกับคนที่ถูกรางวัลด้วยนะครับนี่ครับ เข้าเข้าแบบ ถือว่าเข้าสามหน่อยนะครับคุณดูที่ผมคำนวณดิเออคำนวณแบบอย่างเยอะ นะครับก็ไม่ได้ลงให้ดูนะครับก็ ถูกไปเรียบร้อยเป็นงวดที่สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดหรือเปล่าสิบเจ็ดดีสิบเจ็ด ก็งวดที่ออกงวดเมื่อวาน เป็นงวดที่สิบ สิบห้าใช่ไหมสิบห้าจะไปสิบหก งวดเมื่อวานสิบห้าจะไปสิบหก งวดนี้สิบหกจะไปสิบเจ็ดถูกแล้วครับเข้ามาสิบเจ็ดงวดนะครับ เออนะครับวันนี้งวดนี้เป็นงวดที่สิบเจ็ดนะครับเข้าไปเรียบร้อย เนี่ย อ่ะทีนี้มาดูทีนี้มาดู หวย หวยฮานอยก่อนแล้วกันเนาะผมเริ่มที่ฮานอยก่อนแล้วกันครับผมคำนวณฮานอยก่อน คำนวณเลยเด้อคำนวณเลยหวยฮานอยนะครับหวยฮานอยเริ่มที่ฮานอยก่อนนะครับหวยลาวทีหลังเด้อหวยฮานอยก่อนนะ ฮานอยพิเศษก่อนนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับสูตรใหม่ที่ผมจับได้นะครับก็จะเป็นตัว อ่าหวยออกไปที่เอาหวยออกไปที่ก่อนออกไปที่แปดเจ็ดหนึ่งนะครับแล้วก็สี่สอง ตัวเด่นนะครับตัวเด่นที่ผมจับได้นะครับตัวเด่นก็จะเป็นเลข สูตรใหม่ที่ผมทำได้ก็คือเลขเก้านะครับแล้วก็ตัวรองก็น่าจะเป็นเลข เลขสองนะครับ เลขสองเลขสอง ตัวเจาะของผมนะครับตัวเจาะ ตัวเจาะนะครับก็จะเป็น ตัวรวมของผมนะครับก็จะเป็น เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าสามอีกตัวหนึ่งครับนี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเคตัวเจาะหกตัวนะครับตามคอนเซปต์เรานะครับส่วนมีการเปลี่ยนแปลงอะไรพรุ่งนี้นะครับว่ามันจะตรงกับเลขธูปหรืออะไรหรือเปล่านะครับต้องรอดูพรุ่งนี้นะครับใน ในกลุ่มนะครับใครอยากเข้ารายกลุ่มรอดูท้ายคลิปนะเออก็จะมีกลุ่มนะครับมีกลุ่มมีอะไรให้เข้านะครับ นี่ครับตัวเด่น นะครับก็วันนี้ก็ถือว่าวินนะครับวินเรียบร้อยหลังจากที่ฮานอยพิเศษเราไม่ได้เข้ามานานนะครับนี่ครับ ส่วนฮานอย ปกตินะครับสูตรเดิมเลย ฮานอยปกติก็สูตรเดิมที่เคยใช้นะครับหก หก สาม แล้วก็สี่ แปด นะครับตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นของหก หก สามก็จะเป็นเลขศูนย์นะครับ ตัวรองก็จะเป็นเลข หนึ่งนะครับศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์เหรอพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่ เจ็ด ขอดูเลขกำลังก่อนนะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้มีหนึ่งหรือเปล่าพรุ่งนี้วันอะไรครับ พรุ่งนี้วันจันทร์ วันจันทร์ก็น่าจะเป็นเลขศูนย์ได้อยู่ครับศูนย์มา เลขเจาะ นะครับเลขเจาะเดี๋ยวผมคิดก่อนสาม เอ๊ะมันออกตัวเดิมเลยนี่ปกติเมื่อวานก็หกสามวันนี้ก็หกสามเหรอ เอ๊ะมันทำไมออกอย่างนี้นะครับ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดหนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็ศูนย์เก้าครับนี่ครับ พรุ่งนี้เล่นได้เลยนะ นี่ครับ ฮานอยพิเศษแล้วก็ฮานอย ปกตินะครับ แปดนาทีแล้วโอ้ยข้ามไปอีกคลิปได้ไหมเนี่ย เอาเอาเอามันอยู่ในคลิปเดียวกันเนี่ยเนาะนะครับฮานอย วี ไอ พี นะครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับฮานอย วี ไอ พี นะครับมาดูฮานอย วี ไอ พี คือคนมันลำบากคนไปตัดคลิปไม่ใช่เลยหรอกเออผมต้องไปตัดคลิปอีกไงครับเออ ฮานอย วี ไอ พี ฮานอยทำเงินนะครับฮานอยเงินเดือนของเรานะครับห้าหนึ่งสี่แล้วก็เก้าหนึ่งครับ นี่ครับ ตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นที่คิดได้นะครับแป๊บหนึ่ง เลขสี่ครับ สี่รองห้าครับ นี่ครับเด่นสี่รองห้าครับ ตัวเลขเจาะนะครับตัวเลขเจาะพรุ่งนี้ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับแต่ว่าพรุ่งนี้ส่วนตัวเลยนะครับชอบไปที่สี่ครับผมสี่แต่ไม่รู้จะไปสี่ไหนครับ สี่หกสี่เจ็ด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 สี่สี่สูงแล้วกัน สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ดครับ สี่แปด สี่เก้าแล้วก็สุดท้ายครับติดไปเลยครับสี่ศูนย์นี่ครับ ตามไปเลยครับสี่ครับ สุดท้ายพรุ่งนี้ต้องรอดู ธูปของตาไข่อีกทีนึงนะพรุ่งนี้รอดูธูปนะครับ นี่ครับ ปกติผมจะจับตัวรองนะวันนี้ผมจับตัวเด่นให้นะครับ นี่ครับน่าจะมานะ เรียบร้อยนะครับตัวเด่นตัวรองอะไรเสร็จเรียบร้อยนี่สำหรับสำหรับฮานอยนะครับฮานอยก็จะมี วี ไอ พี ปกติแล้วก็พิเศษนะครับนี่ครับ ส่วนหวยลาวผมใส่ต่อต่อข้างล่างนี่เลยเนาะ หวยลาวลาวพัฒนา ลาวพัฒนาวันที่เจ็ด หวยลาวนะครับหวยลาวที่ผมคำนวณได้เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ หวยลาวก็จะมีอยู่ ทั้งหมด จากสูตรเดิมที่เคยคำนวณได้นะครับเลขจะชนกันอยู่ทั้งหมด ก็จะมีเลขชนอยู่ทั้งหมด สามมีห้า มีแปด เด่นๆนะที่รองลงมาก็จะเป็นเลขสองแล้วก็เลขเจ็ด นี่ครับ ผมจะลองจับให้นะครับตัวบนนะครับบนนะครับ แล้วล่างนะครับ ผมจะแยกอย่างนี้นะบนแล้วก็ล่างนะเออนะครับบนก็จะเป็นที่ชอบนะ ผมจะจับให้ก็จะเป็นสาม สามหรือ สามห้าแปดเนี่ยคุณจะให้เด่นอะไรดีเดี๋ยวก่อนพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันอะไร พรุ่งนี้วันจันทร์นะครับเลขก็จะมาทางเลขแปด แปดแล้วกันผมเลือกแปดนะ เด่นแปดนะ ล่างผมก็จะให้เด่นเลข เลขศูนย์นะเออที่ให้เด่นนะครับแล้วผมก็จะจับคู่อย่างนี้ครับ แปดห้า แปดสาม แปดเจ็ด แปดสอง สี่ แปดห้าแปดเจ็ดแปดสอง แปดหก แปดศูนย์เนี่ยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนี่ยครับ หกตัวที่ผมจับให้เนาะเออ ส่วนสามตัว สามตัวตรงนะครับสามตัวตรงก็จะเป็นเลข นี่แหละครับสามแปดห้าเนี่ยแหละสามห้าแปด สาม เจ็ดแปด สาม แปดสอง สามแปดศูนย์เนี่ยครับสามแปดสองสามแปดศูนย์สามแปดหก นี่ครับประมาณนี้ประมาณนี้ที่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 น่าเล่นนะ สามแปดเจ็ดสามแปดสองสามแปดหมดแล้วนี่ ถ้าเราเน้นแปดนะเราชอบที่แปดนะก็จะประมาณนี้ครับ หรือว่าจะเป็นสาม ห้าเจ็ด สามสองเจ็ดนี่ครับประมาณนี้ ไม่มีอะไรเยอะมีแค่นี้ส่วนตัวล่างนะครับส่วนล่างนะครับล่างที่ผมจะจับก็จะเป็น เอ่อเด่นศูนย์นะครับเด่นศูนย์ผมก็จะให้ศูนย์เก้า เดี๋ยวก่อนผมดูก่อน สี่เจ็ดกับสี่เจ็ด เจ็ดสิบสี่เจ็ดสี่ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ศูนย์แปด ศูนย์สามศูนย์ห้านี่ครับ ศูนย์หกอีกตัวนะครับนี่ครับ ได้มาเรียบร้อยนะครับใครจะไปเล่นบนล่างอะไรได้เลยนะแต่ว่าเดี๋ยวผมเขียนให้นะครับเขียนให้ตรงนี้นะ บน ลาวพัฒนา ที่ผมชอบนะผมก็ใส่ตรงนี้ครับ สาม แปดห้าแล้วกัน สามแปดเจ็ด สาม เจ็ด ห้านี่ครับอ่ะ สองตัวก็จะเป็น แปดห้า แปดสาม แปดเจ็ด แปดสอง แปดหก แปดศูนย์อ่ะ ส่วนล่างก็ตามนี้ครับนี่ครับล่าง ส่วนผมเขียนบนก่อนนะอันนี้เอาไว้ไปลงไอ้นี่นะ จะไปลง จะไปลงเพจด้วยไม่ใช่อะไรหรอกก็เลยเขียนดีนิดนึงนะครับก็วันที่เจ็ด ทับหกทับหกสี่นี่ครับ คลิปนี้ยาวนิดนึงนะครับก็ตอนแรกจะแยกคลิปก็แต่มันมันเหนื่อยคนตัดอ่ะมันดึกแล้วครับ นี่ครับหนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยไป หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยไป หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยไป อันนี้ก็ร้อยคูณร้อยนะไปกลับใช่ไหม ไปกลับก็ต้องเขียนอย่างนี้ใช่ไหม โอ้ถูกนี่มันจะคุ้มปะเนี่ยซื้อเยอะจังเลย <laughs> เออ คุ้มปะเนาะคุ้มปะเนาะ นี่ครับลาวลาวนะครับลาว เรียบร้อยนะครับหวยลาวก็ประมาณนี้ครับนี่ครับ โจ้สองสี เซ็นลายเซ็นกำกับด้วยนี่ครับ เออประมาณนี้ครับผมโอเค ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการทำคลิปดีๆแบบนี้เนาะ กดไลค์กดแชร์ให้กันหน่อยโอ้ยวันนี้คนในกลุ่มก็ถูกกันไปแบบถูกเยอะเลยนะครับก็อยากให้ทุกคนเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของของช่องนะครับก็จะได้ร่วม ถูกหวยไปด้วยกันนะครับ ส่วนใครที่อยากเข้ากลุ่มนี่ครับนี่ครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับแอดมาเลย นี่ครับ โจ้สองสี J O E นะครับ J O E S O N G S R E E นะครับโจ้สองสีนะครับใครอยากเข้ากลุ่มแอดมาเลยนะครับ ใครอยากเข้ากลุ่มแอดมาเลยครับนี่ครับ นี่ครับแอดมาเลยอย่าลืมนะครับแอดมาเลยนะครับนี่ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมี หวยลาวแล้วก็หวยฮานอยครบแล้วครับวันพรุ่งนี้นะครับครบเรียบร้อยนะครับใครใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อ เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับกดติดตามด้วยบางคนดูอย่างเดียวนะครับบางคนดูอย่างเดียวกดติดตามให้หน่อยนะครับกดติดตามกด subscribe ให้หน่อยนะครับ โอเคนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ ใครอยากรวยดูใต้คลิปนี้นะครับใครอยากรวยใครอยากมีตังค์ใช้ดูใต้คลิปเลยนะครับผมแนะนำเลยนะครับผมการันตีเลยว่า อ่าถูกเป็นล้านจ่ายเป็นล้านนะครับดูใต้คลิปได้เลยนะครับนี่ครับโอเคยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ